สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพฤหัสที่ 9 กันยายน 2564 เรียกว่าท้ายตลาดเรียกว่ามีแรงขายในวันนี้สุดก็ไม่สามารถ ยืนตรง 1,630 จุดได้เรียกว่ามาปิด ตรง 1,629.12 จุดนะครับคิดเป็นลดลงนะครับ 11.33 จุดคิดเป็น 0.69% นะครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 91,073.13 ล้านบาทนะเรียกว่าวันนี้เองถ้าเราไม่ได้ในส่วนของหุ้นกลุ่มแบงค์นะหรือหุ้นในกลุ่มของบิโตหรือว่า เขียวแล้วเนี่ยเราคงจะได้เห็นอินเด็กซ์ลงไปแบบว่าแหม นะเรียกว่าคงแบบว่าใกล้ๆ 1,600 กันอีกระลอกหนึ่งจุดนี้นะตัวประเด็นที่ต้องมานั่งติดตามกันนะเรียกว่าในส่วนของนักลงทุนทั่วโลกด้วยมีการจับตาเฝ้ามองนะครับผลการประชุมของธนาคารกลาง ยุโรปนะหรือว่า ECB ซึ่งเราคงจะทราบผลการประชุมนะว่าจะมีการปรับลด QE หรือไม่หรือมีนโยบายเรื่องของดอกเบี้ยนี้เป็นอย่างไรคงประมาณสักช่วง เวลาค่ำๆนะตรงเวลาบ้านเราตรงจุดนี้ในขณะเดียวกันเรื่องราวของ การที่จะมีการปรับลดนะหรือว่ามีการลดจำนวนจังหวัดสีแดงนะเรียกว่าลงนี่ก็ต้องมานั่งลุ้นกันในวันพรุ่งนี้ทางด้านของสบคเองก็จะมีการประชุมกันนะเรียกว่ามีการพิจารณาที่จะปรับลดจำนวนจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะได้หรือว่า สีแดงเข้มนะเพื่อเรียกว่าก็ต้องมานั่งดูว่าจะลดลงกี่จังหวัดตรงจุดนี้เรียกว่าต้องมานั่งลุ้นกันเรียกว่าคงเข้าสู่ของการเริ่มคลายล็อกดาวน์เริ่มของการปรับมาตรการกันตรงจุดนี้ซึ่งทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรนะครับเรียกว่าเราจะมา สอบถามมาพูดคุยกับกูรูสองท่านนั่นคือทางด้านของดร.ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะครับแล้วก็คุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์นะฮะนักกลยุทธ์ของเมย์แบงก์โดยจะมาวิเคราะห์เกมหุ้นหลังจากที่ ถ้าเกิดว่า ECB เขามีการลงมติไปแล้วเกมหุ้นหน้าหุ้นนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึง อาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์หรือว่าดร.ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์สักครู่ครับ
สวัสดีครับท่านบก
สวัสดีครับ อาจารย์ครับไม่ทราบว่า
ครับผม
ครับผมวันนี้
นะ เป็นไงฮะวันนี้ฮะวันนี้เนี่ยทรงเนี่ยคนละทรงกับเมื่อวานเนาะ
<laughs>
ทรงนี่คนละทรงกับเมื่อวาน
ครับผม
นี่ ช่วงเช้าลงช่วง บ่ายขึ้นใช่ไหม
ครับผม
วันนี้ช่วงเช้าขึ้นขึ้นเป็นม้าเลยทีเดียวเดี๋ยวช่วงบ่ายลง ตลาดหุ้นเป็นอย่างเงี้ยท่านบกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ ก็คือว่ามันต้องเดายากหน่อยก็เดาง่ายรวยกันหมดเลยใช่ไหม
<laughs>
ที่ดูตื่นมาเช้าวันนี้คนอารมณ์ดีนะว่าอะไรรู้เมื่อวานฝรั่งนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิไป 7,500 ล้านรู้สึกว่าซื้อเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
คนก็สบายใจโอ้ฝรั่งมันซื้อกันขนาดนี้ในหุ้นกันแน่ๆเนี่ย เปิดมาเช้าก็ใส่กันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับนะ
อืมครับผม
ปรากฏว่าใส่กันเข้าไปในช่วงบ่ายเงือบ ไม่เงือบลงมานี่พอมีเหตุอยู่ ไอ้ข่าวนี้ก็ยังงงๆอยู่ไม่รู้จะเรียกว่าข่าวไหนเนี่ย มีข่าวว่าท่านธรรมนัส นะฮะ รัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในรัฐบาลเวลาออกใช่ไหม
ครับผม
อยู่สภา แต่ในขณะเดียวกันก็ มีข่าวว่อนกันออกมาว่าปลดนะนายกรัฐมนตรีเป็นคนปลดนะ ปลดท่านธรรมนัสแล้วก็อะไรศาสตราจารย์ดร.นฤมลนะฮะ
ครับผม
ก็ตกลงก็ยังไม่รู้อะไรแต่ที่แน่ๆก็คือพ้นจากตำแหน่งนะไม่ว่าจะลาออกจะปลดก็ตามที คนงงๆช่วงบ่ายว่าเอ๊ะแต่แสดงว่าการบ้านการเมืองกับเพื่อนมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ
อืม ครับผม
ก็เลยตั้งแต่บ่ายมาในหุ้นก็เลยตก จริงๆแล้วถ้าได้มุมมองผมเรื่องนี้จะถือว่าเคลียร์นะ ก็คือช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่อภิปรายก็อึมครึมกันมาตลอดมีข่าวว่าจะเอาบิ๊กตู่ลงอย่างโน้นอย่างนี้
อืมครับผม
จะยกมือไม่ให้ผ่านมั่งอะไรมั่งจะคว่ำนายกรัฐมนตรีแม้กระทั่งข่าวลือว่าจะดันท่านธรรมนัสมาเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วหรือว่ามีคนแพ้คนชนะ
<laughs>
ลุงตู่ก็อยู่ต่อนะผู้กองตุ๋ยธรรมนัสก็ลาไป ไม่รู้ลาหรือว่าโดนปลดละ ดีแล้วเป็นเชิงบวกนะกับตลาดเป็นภาพที่เรียกว่าเป็นเชิงบวกนะฮะ
ครับผม
ทำให้หายความคลุมเครือแล้วก็ เกิดความกระจ่างขึ้นก็แต่ว่าของพวกนี้มั้งให้หายงงๆกันก่อนตลาดหุ้นถึงจะฟื้น ตลาดเองก็ยังคงแกว่งกันอยู่ในกรอบเดิมนี่นะ ก็คือกรอบล่างที่ผมเล่าให้ฟังไปในตัวเลขอยู่แถวประมาณเนี้ย แถวราคาปิดนี่แหละดัชนีหุ้นประมาณ 1,627 อะไรแถวเนี้ย 1,620 1,627 กรอบบนนี่อยู่แถวประมาณ 1645นะที่เล่าให้ฟังว่าจะแกว่งกันอยู่ในกรอบนี้
ครับผม
เข้าใจว่าพรุ่งนี้ก็คงจะแกว่งอยู่ในกรอบนี้
อืม
แต่มีข้อสังเกตน่าสนใจว่าฐาน ฐานเริ่มเจอพวกนี้ หลังจากที่ว่าปรับลงมารอบนี้ฐานอยู่แถวประมาณเนี้ย คือตัวเลขก็คือแถวประมาณ 1,625 อะไรกันแถวนี้แหละนะ
ครับผม
ถ้ายันตรงนี้ได้ก็น่าจะอยู่ในทางฟื้นแต่ว่าพวกนี้อาจจะแกว่งแคบหน่อยนึงที่ว่าแกว่ง กรอบล่าง 1625 กรอบบนแต่ประมาณ 1645 น่าจะเล่นกันอยู่ในส่วนนี้นะครับนะ
อืม ครับผมเอออาจารย์ครับวันพรุ่งนี้เองนะฮะเรียกว่าวันคืนนี้เราคงจะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรปนะถ้าเกิดหน้าไพ่ออกมาอาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าถ้าเกิดว่าคง
ครับ
QE กับปรับลด QE มันจะมีผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราไหมครับตรงจุดนี้ครับ
ที่กลางยุโรปนี่ผลอิทธิพลกับตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมีน้อยนะ มีน้อยเป็นถึงมีน้อยมาก ถ้าจะไปมีผลนี่จะไปมีผลกับเรื่องของทาง ราคาทองคำอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทค่าเงินยูโรอะไรทรงนั้นนะมากกว่า
อืม ครับผม
ผลที่ผลกับตลาดหุ้นบ้านเราโดยตรงเนี่ยพูดง่ายว่าโดยอ้อมนะ ก็เป็นลักษณะว่าอ้อมโลกกันเลยทีเดียวนะ
อืม
แต่เท่าที่ดูมาถึงเวลานี้เนี่ยผมคิดว่านโยบายธนาคารกลางของอเมริกายุโรปคล้ายๆกันแหละยังไม่ได้ทำอะไรผีเปล่า เอาเป็นว่าจะยกเลิก QE แล้วคงจะไม่ยกเลิกนะ เพราะว่าสถานการณ์ก็ยังไว้ใจไม่ได้
อืม
แต่ว่าถ้าจะเป็นลดลงมากอะไรมากเนี่ยพอเป็นไปได้นะคงพอเป็นได้แล้วก็จะพอมีผลกระทบ กับเงินยูโรมั่งดอลลาร์มั่งอะไรมั่งทองคำอะไรเทือกนั้นเนี่ย กับผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็ไม่มี พอคิดดูตอนเบร็กซิตอังกฤษออกจากยุโรปยังตลาดหุ้นบ้านเราตกอยู่ครึ่งวันเองมั้งหลังจากนั้นอ้าวจะตกทำไมเนี่ยไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับกูขึ้นเลย
อืม
นะฮะ
ครับครับผมได้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับผมนะฮะนั่นคือมุมมองของ ดร.ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์หรือว่าอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะถือว่าเป็นกูรูประจำรายการได้ว่าให้ความเห็นมาสรุปภาพรวมตลาดพร้อมกับทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้กันไปแล้วนะอย่าได้มาต่อสายมาพูดคุยกับคุณวิจิตร อารยพิสิทธิ์นะนักกลยุทธ์ของเมย์แบงก์กิมเองนะดูที่ว่า คุณวิจิตรจะสรุปภาวะตลาดแล้วก็มองแนวโน้มวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรรวมถึงวิเคราะห์เรื่องของว่าถ้าเกิดว่า ECB มีมติออกมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คง QE เหมือนเดิมหรือว่าปรับลด QE จะมีผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณวิจิตรกันสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณวิจิตรครับ
ครับสวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
ครับผมนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะเรียกว่าปิดไปติดลบไป 11.33 จุดนะหรือว่า 0.69% นะคุณวิจิตรมองดูสภาพตลาดหุ้นวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็การเทรดทั้งวันเนี่ยเป็นภาพของการเกิดเป็นภาพ sideway down ลงมานะครับค่อยๆแกว่งตัวลงซึมลงมาเรื่อยๆครับแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยปิดลบลงไปสักประมาณ 11 จุดหน้าหุ้นเนี่ยจะเห็นว่าวันนี้เป็นภาพของการแรงขายเนี่ย2กลุ่มหลักๆนะครับก็กลุ่มที่เป็นแรงกดมากๆเนี่ยก็คือกลุ่มของ ICT นะครับจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นไทยคมนะครับติดลบไปสักประมาณ 6% InTouch 5% DTAC 4% Advance กับ True สักประมาณ 1-2% นะครับก็โดยรวมเนี่ยICT เนี่ยเป็นภาพของการกดตลาดค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็อีกขาหนึ่งเนี่ยจะเป็นในฝั่งของตัวหุ้นในชุดกลุ่มส่งออกเช่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะมีจังหวะในการถอยลงมาสักประมาณเฉลี่ยเนี่ยสัก 2% นะครับ Delta KCE HANA นะครับก็เป็นภาพที่กดโมเมนตัมลงมาแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจะเห็นว่าหน้าหุ้นชุดใหญ่ยังพอมีตัวที่จะพยายามที่จะเล็งๆขึ้นมาบ้างครับอาจจะเป็นหน้าหุ้นของตัวกลุ่มธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
KBank SCB BBL เนี่ยบวกเฉลี่ยสักประมาณเกือบๆ 2% นะครับภาพรวมก็แต่ยังไม่เพียงพอต่อการที่จะยื้อตลาดให้ อยู่ในโซนที่ติดลบน้อยๆได้นะครับก็โมเมนตัมวันนี้เป็นภาพของการถอยมาเรื่อยๆนะครับในนี้ ในสัญญาณตอนนี้ผมคิดว่าถ้าดูจากโทนเนี่ยมุมมองของนักลงทุนสถาบันในประเทศเนี่ยเป็นภาพของการขายอยู่นะครับก็คือเป็นภาพของการช่วงของการปรับพอร์ตของเขาดังนั้นเนี่ย ภาวะตรงโซนนี้ปัจจัย ใหม่ๆเนี่ยยังไม่ค่อยมีปัจจัยแรงๆหรือว่าปัจจัยกดแรงๆทั้งบวกและลบเนี่ยทำให้ตลาดมันอาจจะเป็นภาพของการซึมเพื่อรอในเชิงของปัจจัยใหม่ๆมาเป็นตัวในการ price ในช่วงถัดไปนะครับก็โมเมนตัมผมว่าการถอยลงมาเนี่ยจะเห็นสัญญาณของการที่ตลาดเนี่ยมีจังหวะในการเปิด gap ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ gap ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยอาจจะอยู่โซนสักประมาณ 1,615 จุดอันนั้นเป็นแนวรับสำคัญในการถอยในรอบนี้นะครับประมาณนี้ครับ
ครับผมนะเรียกว่าวันนี้เราได้กลุ่มของแบงค์เนาะเรียกว่าเป็นพระเอกเข้ามาช่วยถ้าเกิดแบงค์ลงเนี่ยเราคงจะได้เห็นแบบว่าเล่นกันแบบว่าลงใกล้ๆ 1,610 จุดนะคุณวิจิตรนะฮะ
ครับผมแบงค์ช่วยนิดนึงนะครับยังพอช่วยยื้อไว้หน่อยครับ
ครับผมอยากให้คุณวิจิตรช่วยวิเคราะห์ตลาดนะครับเพราะว่าในค่ำคืนนี้นะผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB เนี่ยคงจะมีมติออกมาถ้าเกิดว่าคง QE นะฮะหรือว่าลด QE เนี่ยมันจะมีผลต่อเอฟเฟกต์ต่อตลาดบ้านเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
โอเคก็คืนนี้มีการประชุม ECB เนี่ยมี2ประเด็นประเด็นแรกคือเรื่องดอกเบี้ยก่อนดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเชื่อว่า น่าจะยังคงไว้เหมือนเดิมทั้งตัวดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากแล้วก็ refinance rate นะครับ คงไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงทีนี้อีกขาหนึ่งคือในเรื่องของตัว QE เนี่ยสัญญาณช่วงผ่านมาฝั่งของ ECB คล้ายๆกับฝั่งของตัวอเมริกานะครับที่ตัวเลขเศรษฐกิจมันอยู่ในโทนที่ดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดเราตามเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อของฝั่งยูโรโซนเนี่ยปรับตัวขึ้นดีนะครับแล้วก็ตัวเลขภาคการผลิตของตัวยูโรโซนเนี่ยก็เร่งตัวขึ้นเช่นเดียวกันเนี่ย คีย์พวกเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็นำมาสู่ คาดการณ์ของรอบนี้เนี่ยที่ตลาดเนี่ยมองว่าการถอยวงเงินในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเช่นวงเงิน PEPP เนี่ยที่ตอนนี้อยู่สักประมาณ 1.85 ล้านล้านยูโรนะครับอาจจะมีจังหวะในการถอยในรอบนี้เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยถ้าถอยเนี่ยช็อตแรกเลยคือในเรื่องของตัวสภาพคล่องนะครับที่หล่อเลี้ยงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะปรับตัวลดลงอันนี้อาจจะเป็น
อืม
impact ต่อภาวะของตัวตลาดหุ้น ถอยลงมาบ้างในฝั่งของตัวยูโรนะครับยูโรโซนนะครับทีนี้ในขาของตัว แถวๆบ้านเราเนี่ย ผมเชื่อว่าโมเมนตัมของตัว SET Index เนี่ยอาจจะกระทบค่อนข้างจำกัดไม่มากคล้ายๆกับฝั่งของตัวการถอย QE ของอเมริกาเช่นเดียวกันเพราะอะไรเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า fund flow ไม่ได้ไหลเข้าตลาดหุ้นบ้านเราเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการตั้งแต่ต้นปีถอยออกมาแล้วเนี่ย flow ไหลออกไปสักประมาณ 700,000 กว่าล้านนะครับ โทษที 70,000 กว่าล้านนะครับภาพรวมแบบนี้ต้องบอกว่าสัญญาณของตัวการกดสภาพคล่องลงไปเนี่ยผมเชื่อว่า Impact ต่อตลาดหุ้นบ้านเราค่อนข้างน้อยค่อนข้างจำกัดนะครับถอยได้แต่ถอยจำกัดแล้วก็มองจริงๆจังหวะของการถอยเนี่ยมองเป็นโอกาสในการค่อยๆตั้งรับด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้อีกทีนึงที่น่าจับตาคือเรื่องของตัวค่าเงินเนี่ยอาจจะ Impact ได้บ้างนะครับในเรื่องของถ้า ECB เนี่ยมีจังหวะในการปรับลดวงเงินการกระตุ้นในรอบนี้อาจจะทำให้ขาของตัว ยูโรเนี่ยพลิกกลับมาเป็นภาพของการแข็งค่าขึ้นนะครับเทียบกับฝั่งของตัวดอลลาร์นะครับในเนี่ยด้วยสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยอันนี้คงต้องจับตาในเรื่องของตัว
อืม
fund flow เคลื่อนย้ายเหมือนกันนะครับประมาณนี้ครับ
ครับผมนะนั่นคือเรื่องของปัจจัยข้างนอกนะส่วนปัจจัยประเทศวันพรุ่งนี้สคบเขาจะมีการเสนอเรื่องของการลดจำนวนจังหวัดสีแดงเข้ม นะครับคุณวิจิตรมองดูมันจะมีผลเอฟเฟกต์ต่อพวกหุ้นโรงแรมท่องเที่ยวค้าปลีกไหมครับตรงจุดนี้ครับ
อือฮึ ภาพรวมระยะสั้นเนี่ยต้องบอกว่า หน้าหุ้นเกี่ยวกับ Reopening Play เนี่ยช่วงผ่านมาก็ drive ตลาดขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับในเนี่ยในสั้นๆบอกว่าอาจจะเป็นกิมมิคอาจจะเข้ามาเก็งกำไรได้บ้างแต่ไม่ได้เยอะเพราะว่าจริงๆราคาหุ้นพวกนั้นเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วก็คงต้องจับตาแหละว่ามาตรการต่างๆหรือว่านำไปสู่ในภาวะของถ้าเกิดมันดีจริงๆเนี่ยอาจจะที่ตลาดคาดการณ์เนี่ยอาจจะมีจังหวะในการที่จะลด ยกเลิกในเรื่องของตัวพรกฉุกเฉินแล้วก็ไปใช้พรบต่างๆเอาเข้ามาควบคุมอะไรเงี้ยโมเมนตัมมันอาจจะดูดีนะครับเพียงแต่ว่าในเชิงของทิศทางการลงทุนเนี่ยผมว่าหน้าหุ้นพวกนั้นเนี่ยอาจจะเก็งขึ้นมาเยอะแล้วอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยบวกมากมายอะไรนักขณะที่ปัจจัยในประเทศเนี่ย สัญญาณของตัวเทรนด์การเมืองก็ดูเหมือนร้อนแรงมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยโทนทุกอย่างเนี่ยอาจจะเป็นโทนในขาของการเฝ้าระวังแล้วกันนะครับแล้วก็ขาของการปลดล็อกในเรื่องของมาตรการต่างๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะนำไปสู่โมเมนตัมที่เราไม่สามารถที่จะตั้งการ์ดได้เหมือนเดิมเนี่ยอาจจะนำไปสู่โมเมนตัมที่ตัวเลข ฝั่งของผู้ติดเชื้อต่างๆเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นมาอีกช็อตหนึ่งอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าจับตาอย่างเช่นวันนี้ตัวเลขการติดเชื้ออยู่โซนสักประมาณ 16,000 รายก็เร่งตัวขึ้นจากก่อนหน้านั้นอยู่ที่สักประมาณ 14,000 15,000 นะครับในเนี่ยด้วย sentiment ทั้งหมดเนี่ยของปัจจัยประเทศผมว่า ยังเบรนทุกขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นปัจจัยบวกแบบเข้ามาเต็มๆมากมายนะในเนี่ยตรงโซนเนี้ย เราระวังในการลงทุนนิดนึงในจังหวะผมว่าขาตรงนี้อาจจะเป็นขาการปรับฐานแต่ปรับไม่ลึกมากเพียงแต่ว่าดูให้การปรับฐานที่มันจบแน่นๆมากกว่านี้ก่อนนะครับหน้าหุ้นใหญ่ๆให้แบบมีแรงรับมากกว่านี้ก่อนอันนั้นเป็นจุดหนึ่งที่น่าจะกลับไปเก็งกำไรลงทุนมากขึ้นนะครับประมาณนี้ครับ
ครับผม มองดูรอบของการปรับฐานเนี่ยนะฮะว่าฐานรอบ ที่คุณวิจิตรมองเนี่ยมันอยู่ในโซนไหนฮะตรงจุดนี้ฮะ
ดูภาพของการปิด gap เนี่ย gap สั้นๆที่เราเคยเปิดขึ้นมาไว้ในช่วง gap สุดท้ายเนี่ยจริง index จาก 1,500 มา 1,600 เนี่ย gap มันเปิดถึง3จุดเนี่ยเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าเอาแค่ gap สุดท้ายเนี่ยที่ปิดเนี่ยอาจจะเพียงพอต่อการที่จะปรับฐานในขานี้ก็คือในโซนสักประมาณ 1,615 จุดนะครับในเนี่ยขาของการถอยโซนแถวๆนั้นนะผมว่าตลาดน่าจะเริ่มมีแรงรับอยู่แล้วก็ออกแกว่งตัวออกข้างรอปัจจัยใหม่ที่มีปัจจัยในการเอื้อหนุนเนี่ยโอเคตลาดมันก็พร้อมที่จะดีดกลับเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยผมว่ารอให้มันสร้างฐานแถว16ถึง5ก่อนให้แน่นๆอันนี้เป็นอีกคีย์หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ดูอีกเทรนด์หนึ่งคือพวกค่าเงินอะไรต่างๆนะครับที่ค่าเงินเป็นขา support บวกกับแรงซื้อของนักลงทุนสถาบันแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติกลับมาอีกรอบหนึ่งโอเคสัญญาณตัว index เนี่ยจะแน่นขึ้นแล้วก็สามารถที่จะแรลลี่ได้อีกขาหนึ่งนะครับ
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์นักกลยุทธ์ของเมย์แบงค์มากเลยที่มาให้มุมมองนะเกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนรวมถึงประเมินทิศทางของตลาดหุ้นนะฮะตรงนี้ขอบคุณมากครับคุณวิจิตรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณวิจิตรนะฮะอารยพิสิทธิ์นะถือว่าเป็นนัก กลยุทธ์ของเมย์แบงก์กิมเองนะผมเชื่อว่าท่านคุณได้ฟังทั้งมุมมองของดร.ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะแล้วก็คุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์ไปแล้วนะผมเชื่อว่าคงจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการลงทุนสำหรับเกมหุ้นในวันพรุ่งนี้นะครับมาถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับเรียกว่าทางด้านของทีมข่าวของHOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะต้องบอกเลยว่ามีหุ้นหลายตัวถือว่าแหมเล่นกันแบบว่าหวือหวาเยอะแยะมากมายนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะเริ่มจากสุดสวิงตัวแรกคือตัวของ KBank นะครับวันนี้ KBank ราคาหุ้นปิดที่122 บาทนะครับเพิ่มขึ้น2บาท50 สตางค์คิดเป็น 2.09% นะครับส่วนสวิงตัวที่2นี่คือตัวของดิชชี่นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นดิชชี่ปิดที่1บาท38ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น23ตังค์คิดเป็น 20% นะครับส่วนสุดสวิงตัว ที่3นะครับหนึ่งตัวของหุ้นปีชากรุ๊ปนะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท12สตางค์เพิ่มขึ้น2สตางค์คิดเป็น 1.82% ส่วนสวิงตัวที่4นะครับตัวของสามารถนะครับเรียกว่าวันนี้ volume มาเป็นวันแรกด้วยนะวันนี้ราคาหุ้นสามารถปิดที่7บาท80สตางค์นะเพิ่มขึ้น55สตางค์คิดเป็น 7.59% นะครับผมเชื่อว่านักลงทุนพอฟัง4หุ้นสวิงแล้วนะมีทั้งตัวของ KBank Niche ปีชากรุ๊ปนะหุ้นสามารถก็คงใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการ ตัดสินใจนะเดี๋ยวไปศึกษาดูเส้นทางของกราฟดูเทคนิคดูเรื่องของพื้นฐานเพื่อจะนำสิ่งเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเทรดหุ้นสำหรับ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ครับผมมาถึงช่วงของ ที่2ของรายการนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank นะครับวันนี้ให้เทคนิคมา2ตัว นะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ PCS Shipping นะหรือว่า PSL นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะเรียกว่าคุณอภิวัฒน์บอกเลยว่ามีโอกาสฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่20บาท70สตางค์สำหรับแนวรับถัดไปที่20บาท10สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่22บาทถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกัน23บาท10สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้น PCS Shipping ปิดที่21บาท20สตางค์นะครับลดลง40สตางค์คิดเป็น 1.85% ส่วนสุดแซ่บตัวที่2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ SPRC นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วลุ้นขึ้นนะฮะลุ้นขึ้นทำไฮใหม่นะครับให้แนวรับ SPRC ที่9บาทแนวรับถัดไปอยู่ที่8บาท75สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่9บาท40สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่9บาท70สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ SPRC นะฮะเรียกว่าปิดที่9บาท10สตางค์เพิ่มขึ้น5สตางค์คิดเป็น 0.55% นะครับนี่คือช่วงที่2ของรายการกล้วยหอมกับกูรูเป็นช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับมาถึงช่วงที่3ของรายการนั่นคือช่วงของ ข่าวเด่นบจนะครับเรียกว่าทางด้านของทีมข่าวของHOONINSIDEมีการคัดสรรข่าวมาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังเริ่มจากข่าวแรกนะครับตลาดสั่งเคาะนะครับ Master at Warrant 3เข้าเทรดวันที่10กันยายนนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับรายงานข่าวจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแจ้งว่าตลาดหลักทรัพย์ได้มีการรับหลักทรัพย์ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ในการที่จะซื้อหุ้นสามัญนะครับของบริษัท Master at จำกัดมหาชนหรือว่า Marco นะเรียกว่าชุดที่3หรือว่า Warrant Marco Warrant 3ที่จะเข้าให้เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์วันที่10กันยายนนะครับ2564โดยมาโคหรือว่า Master at Warrant 3เนี่ยถือว่ามีจำนวนนะครับเรียกว่า ถือว่ามีจำนวน 1,352.97 ล้านหน่วยนะครับเรียกว่าอัตราใช้สิทธิ์1ต่อ1นะครับราคาใช้สิทธิ์ด้วยว่า2บาทต่อหุ้นอายุ4ปีนับจากวันที่ออกใบสำคัญคือวันที่31สิงหาคม 2564 สำหรับวันใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับวันที่29กันยายน2นะครับ วันที่สิทธิ์ครั้งแรก2ส่วนวันที่สิทธิ์ครั้งสุดท้ายนะครับวันที่29สิงหาคม 2568 นะครับในขณะที่วันใช้สิทธิ์ครั้งแรกคือวันที่29กันยายน 2566 นะครับนั่นคือข่าวเด่นบจข่าวแรกมาสู่ข่าวเด่นบจข่าวที่2นะครับหุ้นเพิ่มทุน XPG เข้าซื้อขายพรุ่งนี้นะครับรายงานข่าวจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเปิดเผยว่านะครับเรียกว่าตลาดหลักทรัพย์ได้มีการรับหลักทรัพย์เพิ่มทุนของบริษัท Xpring Capital จำกัดมหาชนหรือว่า XPG เรียกว่าเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์วันพรุ่งนี้วันที่10กันยายน 2564 โดยหุ้นเพิ่มทุนนะครับเรียกว่ามีจำนวนนะครับ 5,731.34 ล้านหุ้นนะโดยหุ้นดังกล่าวเนี่ยคือมาจากทางด้านของการ เสนอขายให้กับผู้ถือหุ้นเดิมหรือว่า RO นะครับเรียกว่าตอนนั้นก็คือสัดส่วน1ต่อ2นะครับราคาหุ้นละ50สตางค์ซึ่งได้มีการจองซื้อกันไปแล้วเมื่อวันที่20สิงหาคมถึงวันที่26สิงหาคม 2564 นี่คือช่วงของ ข่าวเด่นบจวันนี้ถือว่าอัปเดตข่าวเรื่องของตัวเรียกว่าเป็นตัว สินค้าใหม่นะที่จะเข้าซื้อขายทั้งทางด้านของ Master Ad Warrant 3นะฮะแล้วก็ตัวของ XPG หุ้นเพิ่มทุนตรงจุดนี้นะผมเชื่อว่าถ้าเกิดนักลงทุนชอบรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม